คุณวิจิตรนี่เขาชอบบ้านริมน้ำแล้วก็อยากได้แบบสไตล์ไทย contemporary คือ ไม่ไทยมากแล้วก็อยู่สบายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยก็ไปเจอ เห็นงานของอาจารย์
จุลทัศน์
จุลทัศน์นะคะที่เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ชอบ
ครับ
ก็เลยติดต่อให้อาจารย์มาออกแบบบ้านหลังนี้ให้ แล้วก็พอออกแบบสไตล์ข้างนอกเนี่ย structure นี่จะเป็นของอาจารย์จุลทัศน์ค่ะ แต่ interior ข้างในเนี่ย คุณวิจิตรก็ไปเจองานของคุณทีปกรณ์ก็ชอบงานของคุณทีปกรณ์อีก
ครับ
ก็เลยให้คุณทีปกรณ์มาตกแต่งข้างในรายละเอียด ก็จะเห็นว่าถ้าเจองานของอาจารย์จุลทัศน์เนี่ย ถ้าเข้ามาดูข้างในก็จะเห็นว่าไม่ใช่งานของอาจารย์จุลทัศน์ค่ะ เพราะอาจารย์จุลทัศน์ จะ
ล้านนา
ล้านนาจริงๆเลย จะเรียบแล้วก็ จะดิบกว่าแบบนี้นิดนึงอะค่ะ
ครับ
พอเป็น คุณทิปกรณ์ก็เลยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดสมมติคนอยากมีบ้านนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มจะสร้างบ้านมีอะไรจะแนะนำครับในฐานะที่เรามีบ้านแล้วบ้านเราสวยแล้ว จากประสบการณ์ที่ผ่านมา
ก็คงจะต้องถามว่าเราอยากได้บ้านแบบไหนแล้วเราก็วางแผนเพราะบ้านมีหลายๆคนที่เพื่อนๆที่สร้างบ้านเนี่ยเขาจะบอกว่า
ครับ
ถ้าทำบ้านเนี่ยต้องนึกถึงคำว่าบาน มันจะบานทั้งทุกอย่างเลยค่ะมันจะเพราะเราระหว่างที่สร้างก็จะมีวัสดุใหม่ๆขึ้นมามีอะไรใหม่ๆซึ่งเราอาจจะพร้อมที่จะเปลี่ยนใจได้ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเตรียมงบเผื่อเอาไว้
ในส่วน
ด้วยอะค่ะ ค่ะ
ได้ครับงั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เปิดบ้านให้พวกเราได้เข้ามาเยี่ยมชมบ้านสวยๆครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะที่มาแวะเยี่ยมชม
ครับ